ดูดวงชาวราศีพฤษภ เงียบเงียบไว้ นางจะมาบอกตรงๆ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา โชคชะตามันถึงเวลากาบุญกุศลวาสนามันจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน แต่ถ้าไม่ถึงนะครับจะเป็นยังไงต่อให้มาบอกตรงๆก็ไม่เฮงไม่ปังไม่ประสบความสำเร็จมันไม่ใช่มันไม่ถึงกาบุญ แต่เงียบๆไว้อดทนไว้ก่อน ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไรตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาแบบนี้จะรวยเลยรวย ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงแบบนี้จะเฮงเฮงเฮงปังปังปังประสบความสำเร็จ ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้เลือกกองเงินกองทองได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่เห็นต่อให้ท่านปกปิด หลบซ่อนอยู่ในรูอยู่ในหลืบอยู่ในเลือกสวนไร่นานะครับผมเงินทองก็จะพุ่งเข้าไปหาท่าน เพราะว่าท่านจะลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงแบบนี้ถือว่าเป็นดวงที่ดีแต่ให้เงียบเอาไว้ เงียบเงียบเอาไว้นางจะมาบอกตรงๆโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาตกตำแหน่งเดอะสตาร์ แสงสว่างมนจันทราเข้ามาจัดหนักจัดเต็มมีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีท่านจะได้ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายและได้พ้นพบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่เห็นสิ่งที่เป็นการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย มาพยองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะรู้สึกสุขสมสมหวังดังใจหมายรู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาทันทีทันใด เพราะฉะนั้นเงียบเอาไว้เดี๋ยวเฮงเดี๋ยวรวยเดี๋ยวขับเฟอร์รารี่ ลัมโบกินี่ BMW เพราะฉะนั้นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคดวงแบบนี้ใช่ธรรมดาที่ไหน มีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านได้มองการไกลถึงอนาคต นะผมเงียบเงียบเฉยๆแบบนี้รวยดีนะผมดิ้นดิ้นพูดมากไม่รวยเจ็บปวดรวดร้าวหัวเราะทั้งน้ำตาเอาหรือไม่ถ้าไม่เอาเงียบเงียบครับอย่าพูดเยอะสังเกตคนพูดน้อยมีโชคลาภนะ พูดเยอะหัวเราะดังแป๊บเดียวนะหัวเราะทั้งน้ำตาอย่างนั้นไม่เอา เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้ายตกตำแหน่งเหรียญทองเบิ่ม บังเกิดขึ้นในโชคชะตา เอ็มเพสบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดซ้าย3ดาบขวา3ดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้ค่าครูมีตั้งแต่โบราณโบราณขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี รับฟังต่อกันยาวๆครับชาวราศีพฤษภ
ราศีพฤษภเป็นราศีที่มีดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภ จะได้รับอิทธิพล จากดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ราศีเมษส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านของชีวิต ทั้งด้านการงานการเงินการเรียนและความสัมพันธ์ต่างๆด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะพบกับโอกาสใหม่ๆ ในหน้าที่การงานอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและความกล้าในการตัดสินใจทำให้คุณกล้าที่จะรับผิดชอบงานที่ท้าทายมากขึ้น ช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และการวางแผนอย่างรอบคอบควรใช้เวลาในการศึกษาข้อมูลและวางแผนให้ดีก่อนลงมือทำช่วงกลางเดือนเป็นช่วงที่คุณจะได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ผู้บังคับบัญชาหรือเพื่อนร่วมงานจะเห็นถึงศักยภาพของคุณอาจมีโอกาสได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับคำชมเชย ช่วงปลายเดือน อาจมีอุปสรรคเล็กน้อยเกิดขึ้นแต่ด้วยความอดทนและความมุ่งมั่นของคุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัครหรือสัมภาษณ์งานโอกาสที่จะได้งานที่ตรงกับความต้องการมีสูงแต่ควรพิจารณาข้อเสนอต่างๆอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ค่อนข้างมีเสถียรภาพแต่ก็ควรระมัดระวังในการใช้จ่ายเช่นกัน รายได้คุณอาจมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มเติมจากงานพิเศษ หรือโบนัสแต่ไม่ควรประมาทควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ การลงทุนเป็นช่วงที่ดีสำหรับการวางแผนการลงทุนระยะยาวแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงในช่วงนี้ การใช้จ่ายระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยไม่จำเป็นควรแบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้เป็นเงินออมหรือเงินสำรองฉุกเฉิน หนี้สินหากมีหนี้สินช่วงนี้เป็นโอกาสดีในการวางแผนชำระหนี้ให้หมดไปควรจัดลำดับความสำคัญและทยอยชำระอย่างมีวินัย ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีพฤษภที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงที่มีความท้าทายแต่ก็มีโอกาสที่ดีเช่นกัน การเรียนในระบบคุณจะมีความมุ่งมั่นและสมาธิในการเรียนมากขึ้น ทำให้สามารถเข้าใจบทเรียนได้ดียิ่งขึ้น ควรใช้โอกาสนี้ในการทบทวนบทเรียนและเตรียมตัวสอบ การค้นคว้าวิจัย หากกำลังทำวิจัยหรือทำวิทยานิพนธ์คุณจะพบแหล่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์ควรใช้เวลาในการวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูลอย่างละเอียด การเรียนรู้นอกห้องเรียน อาจมีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมเสริมหลักสูตร หรือการอบรมพิเศษ ซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนความรู้และทักษะใหม่ๆ การวางแผนอนาคตเป็นช่วงที่เหมาะสมในการวางแผนการศึกษาต่อหรือเส้นทางอาชีพ ในอนาคตควรปรึกษาอาจารย์หรือผู้เชี่ยวชาญเพื่อขอคำแนะนำ ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีพฤษภที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นช่วงที่มีทั้งโอกาสและความท้าทาย แนวโน้มยอดขาย ในภาพรวมยอดขายมีแนวโน้มที่ดีขึ้น เมื่อเทียบกับเดือนก่อน โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนที่อาจมียอดขายพุ่งสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ กลยุทธ์การตลาด ควรใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการวางกลยุทธ์การตลาดใหม่ๆ การทำโปรโมชั่น หรือการจัดกิจกรรมพิเศษอาจช่วยดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้น การบริหารสต็อกสินค้า ต้องระมัดระวังในการบริหารสต็อกสินค้าควรมีการวางแผนล่วงหน้าเพื่อรองรับยอดขายที่อาจเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว การขยายธุรกิจ หากกำลังวางแผนขยายธุรกิจเดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสม ในการศึกษาความเป็นไปได้และวางแผนอย่างรอบคอบแต่ควรระมัดระวังในการตัดสินใจลงทุนขนาดใหญ่ การสร้างเครือข่าย อาจมีโอกาสได้พบปะกับพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆ ควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างความสัมพันธ์และขยายเครือข่ายทางธุรกิจ สรุป เดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะพบกับโอกาสและความท้าทายใหม่ๆ ในหลายด้านของชีวิต ทั้งการงานการเงินการเรียนและการค้าขาย ด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีคุณจะมีความมั่นใจและกล้าตัดสินใจมากขึ้น แต่ก็ควรใช้ความรอบคอบและไตร่ตรองให้ดีก่อนลงมือทำสิ่งใด การเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ ในเดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นในด้านการงานการเรียนหรือการทำธุรกิจ ควรใช้จุดแข็งของคุณคือความอดทน และความมุ่งมั่นในการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ในด้านความสัมพันธ์เดือนนี้อาจมีความขัดแย้งเล็กน้อยเกิดขึ้น แต่ด้วยความใจเย็นและการสื่อสารที่ดีคุณจะสามารถรักษาความสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดี ท้ายที่สุดการรักษาสมดุลระหว่างการทำงานหนัก และการพักผ่อน เป็นสิ่งสำคัญอย่าลืมดูแลสุขภาพทั้งกายและใจควบคู่ไปกับการไขว่คว้าความสำเร็จในด้านต่างๆ ด้วย ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเสริมสร้างความสัมพันธ์หน่อให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นคุณและคู่ของคุณจะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น อาจเป็นการวางแผนท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกัน ซึ่งจะช่วยเพิ่มความสนุกสนานและความเข้าใจซึ่งกันและกัน อย่างไรก็ตามอาจมีช่วงที่เกิดความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆ โดยเฉพาะในเรื่องการสื่อสารคุณอาจรู้สึกว่าคู่ของคุณไม่เข้าใจความต้องการหรือความรู้สึกของคุณอย่างแท้จริง ในสถานการณ์เช่นนี้สิ่งสำคัญคือการเปิดใจพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา และรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายด้วยความเข้าใจ ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปคุณอาจได้รับข่าวดีหรือของขวัญพิเศษจากคู่ของคุณ ซึ่งจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนี่เป็นโอกาสดีที่จะแสดงความรักและความห่วงใยต่อกันมากขึ้น สำหรับคู่ที่แต่งงานแล้ว หรือใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอาจมีการพูดคุยถึงการวางแผนอนาคตร่วมกัน เช่นการมีบุตรการซื้อบ้านหรือการลงทุนร่วมกัน ควรใช้เวลาในการพิจารณาอย่างรอบคอบและคำนึงถึงความพร้อมของทั้งสองฝ่าย ท้ายเดือนอาจมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณตระหนักถึงคุณค่าของความสัมพันธ์มากขึ้น เป็นโอกาสดีที่จะแสดงความกตัญญูและความซาบซึ้งต่อคู่ของคุณ การให้เวลาและความใส่ใจกับคนรักจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีพฤษภที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆ ดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะเพิ่มเสน่ห์ และความดึงดูด ให้กับคุณทำให้คุณเป็นที่สนใจของคนรอบข้างมากขึ้น ช่วงต้นเดือนคุณอาจได้พบกับคนที่ถูกใจ ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดอาจเป็นงานสังคม การประชุมหรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันความประทับใจแรกพบอาจนำไปสู่การพัฒนาความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้น แต่ควรใช้เวลาในการทำความรู้จักกันให้มากขึ้นก่อนที่จะตัดสินใจผูกมัด กลางเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการเปิดใจและแสดงความรู้สึกกับคนที่คุณสนใจแต่ควรระมัดระวังไม่ให้ความคาดหวังสูงเกินไปการสื่อสารที่ชัดเจนและตรงไปตรงมาจะช่วยให้คุณเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่ายได้ดีขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังใช้แอปพลิเคชันหาคู่เดือนนี้อาจพบกับการแมท ที่น่าสนใจแต่ควรระมัดระวังในการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวและนัดพบกันในที่สาธารณะเพื่อความปลอดภัย ช่วงปลายเดือนคุณอาจรู้สึกสับสนกับความรู้สึกของตัวเอง โดยเฉพาะหากมีคนมากกว่าหนึ่งคนที่คุณสนใจควรใช้เวลาในการทบทวนความรู้สึก และพิจารณาว่าใครคือคนที่เหมาะสมกับคุณมากที่สุด อย่างไรก็ตามไม่ควรรีบร้อนในการตัดสินใจหรือผูกมัดความสัมพันธ์ การให้เวลากับตัวเองในการทำความเข้าใจความต้องการและความคาดหวังของตัวเองในความสัมพันธ์ จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้นในระยะยาว คำแนะนำทั่วไปสำหรับเรื่องความรัก ไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือยังโสดการดูแลตัวเอง และการพัฒนาตนเองเป็นสิ่งสำคัญ ใช้เวลานี้ในการทำกิจกรรมที่คุณชอบพบปะเพื่อนฝูง และสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง การเปิดใจรับฟังและเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ ทั้งกับคนรัก และคนรอบข้างความจริงใจ และการสื่อสารที่ชัดเจนเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน สุดท้ายนี้ไม่ว่าสถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นอย่างไร จงเชื่อมั่นในตัวเอง และเปิดใจรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตเดือนอาจเป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่ ในชีวิตรักของคุณก็เป็นได้